สวัสดีค่ะสำหรับผลงานคลิปนี้นะคะ จะพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่เนาะไพ่บอกว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ได้สักเท่าไหร่นัก หรือบางครั้งนะคะจะรู้สึกว่าฉันไม่สามารถทำอะไรตามใจตัวเองได้เลย ทั้งๆที่คุณมีความชัดเจนนะคะ ว่าคุณอยากจะทำแบบนี้ คุณจะทำแบบนั้น คุณอยากเปลี่ยนแปลงแบบนี้ คุณอยากเปลี่ยนแปลงแบบนั้นคือ มันเป็นความต้องการที่คุณรู้สึกว่ามันสามารถก่อเกิดเป็นความสุขให้กับตัวคุณได้นะคะ แต่คุณทำไม่ได้อะนะคะ ความสุขของคุณจึงเกิดมาในรูปแบบของความฝันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝันกลางวันหรือการท่องไปในโลกของความคิดเพียงชั่วครู่ชั่วขณะ บางครั้งก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกสงสัยในตัวเองนะคะ ว่าหากคุณแบบต่อสู้หรือยืนหยัดในความต้องการของตัวคุณเองเนี่ย ความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไง คนรักจะเป็นยังไง จะคิดยังไงกับคุณ จะรู้สึกยังไงกับคุณ คนที่เกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กับความสัมพันธ์นี้ หรืออาจจะเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์นี้นะคะ จะคิดจะรู้สึกยังไง ความสัมพันธ์นะคะที่ผ่านการผลักดันหรือต่อสู้นะคะให้เกิดขึ้นตามที่คุณต้องการเนี่ยมันจะดีจริงหรือเปล่า ใช่ความสุขอย่างที่คาดหวังไหม เห็นความไม่มั่นใจ นะคะ เลยทำให้คุณไม่กล้าที่จะทำอะไรตามใจตัวเองหรือต่อสู้ยืนหยัดเพื่อความต้องการของตัวเองเหมือนกันนะ ความไม่มั่นใจตรงนี้นะคะ หรือความไม่กล้าตรงนี้อาจจะเกิดขึ้นจากเหตุผลบางอย่างนะคะ ขึ้นอยู่กับเคส by เคสนะคะ แต่มันมีซ่อนอยู่ตรงนี้นิดนึงนะ แต่ทีนี้นะคะ คุณก็รู้ด้วยนะว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนน่ะ อาจจะมีครอบครัวในฝั่งคุณหรือครอบครัวฝั่งเขาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มามีอิทธิพลหลักใน การตัดสินใจในความสัมพันธ์นี้ มันยิ่ง ทำให้คุณไม่กล้านะคะที่จะเรียกร้องหรือทำอะไรตามใจตัวเอง ในส่วนความรู้สึกที่คุณมีนะคะ ตอนนี้เชื่อว่า คุณอาจจะรู้สึกว่า ความรัก ความรู้สึกที่เคยมีให้คนรักเนี่ย ไม่เหมือนเดิม หรืออาจจะรู้สึกว่าคนรักเนี่ยไม่ได้รักแล้วก็ไม่ได้รู้สึกกับคุณเหมือนเดิม แต่ไม่ว่าคุณจะ เชื่อยังไงก็ตาม คิดยังไงก็ตามนะคะ คุณจะพยายามพยุงความสัมพันธ์ ให้มัน ยังอยู่ แล้วก็ยังคงอยู่ตามที่ทุกคนต้องการ จะพยายามคิดเสียว่าทำดีที่สุดแล้ว หากกลับมารักกันได้เหมือนเดิมก็ดี แต่หากกลับมารักกันไม่ได้ ก็จะพยายามอยู่ในสถานะอื่นๆให้ได้อย่างมีความสุข แต่ก็ไม่ได้ยึดติดนะคะ หากวันใดจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลง คุณพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆ อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณเคยร้องขอ หรือเคยมีอยู่ในใจแหละ แต่ไม่กล้าที่จะร้องขอ นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงกลับเกิดขึ้นจาก คนอื่นเป็นผู้หยิบยื่นให้ เช่นตัวคนรักของคุณเอง หรือญาติผู้ใหญ่ในฝั่งคุณหรือฝั่งเขา นะคะ เมื่อก่อน ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่า ตัดสินใจไม่ได้นะคะ คนอื่นไม่ให้ไม่อนุญาต คนอื่นห้าม แต่ตอนนี้คนที่ห้ามกลับเปลี่ยนใจเป็นคน ยอมให้คุณทำหรือชี้ทางให้คุณทำหรือแนะให้คุณทำนะคะ หรืออาจจะเป็นคำสั่งเลยก็ได้นะคะ ให้คุณทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์ คุณก็พร้อมนะที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ กับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆให้สนุกและมีความสุขที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ในส่วนคนรักของคุณนะคะ เขามองว่าคุณคือคนที่เขาอยากเห็นอยากคุยอยากอยู่ในชีวิตของกันและกัน ยังอยากมีกันและกันแหละอะ เขาค่อนข้างคิดอ่านเหมือนคุณนะคะ ในเรื่องความรู้สึก ก็คือ ไม่ยึดติดกับสถานะ หากคุณไม่รักเขาเหมือนเดิม ก็เป็นเพื่อนกันได้ เป็นครอบครัวเดียวกันทำหน้าที่ของกันและกันให้ดี แค่นั้นก็พอ เขาก็มีความสุขแล้ว ทีนี้เราจะมาเจาะลึกนิดนึงนะคะ ถ้าความสัมพันธ์พวกคุณเป็นความสัมพันธ์ที่ เปรียบและเรียกว่าไปต่อได้ด้วยอิทธิพลของคนอื่นๆ และก็สามารถพังได้ด้วยอิทธิพลหรือการตัดสินใจของคนอื่นๆด้วยเช่นกันเนี่ย ถ้าไม่มีคนพวกนี้เข้ามาเกี่ยวพันหรือ มามีอิทธิพลต่อความสัมพันธ์พวกคุณล่ะ ความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นยังไง บอกเลยนะคะ ถ้าความสัมพันธ์ยังอยู่ ความสัมพันธ์จะเหมือนลม คือไม่เห็นแต่รู้สึกได้ จะรู้นะคะว่าคนรักรักคุณ แต่สิ่งที่เขาปฏิบัติต่อคุณเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกหรือสัมผัสได้ว่า เฮ้ย มันไม่ได้เป็นแบบคนรักกันนะคะ แบบคนรักนะคะ แต่หากเลือกจบความสัมพันธ์ก็ตัดไม่ขาดนะคะ จะต้องมีเหตุได้เจอได้คุยได้คุยกันในลักษณะแบบดีๆบ้าง ขัดแย้งกันบ้าง ช่วยเหลือกันบ้าง ปลอบใจกันบ้าง ให้กำลังใจกันบ้าง เปรียบเสมือนเป็นลิ้นกับฟันนะคะ ขัดแย้งกันแต่ขาดกันไม่ได้ค่ะ